สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมช่อง Adi สารพัดช่างนะครับ EP นี้จะเป็นการต่อทีวีดิจิตอล จาก จอคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะใช้จอคอมพิวเตอร์เก่าทำดัดแปลงให้เป็นทีวีดิจิตอลนะครับ มีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมาดูกันเลยครับ ก็จะมีแผงอากาศที่เราต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ แผงอากาศตัวนี้ เอามาจากร้านขายของเก่านะครับ เราก็ต่อแล้วนะครับให้คุณผู้ชมย้อนไปดูวิธีต่อคลิป EP ก่อนหน้านี้นะครับ อันที่2ก็จะเป็นกล่องดิจิตอลนะครับ กล่องดิจิตอลทีวีนะครับ ก็จะมีสายอากาศเข้าตัวนี้ครับ สัญญาณออก output ก็จะมีวิดีโอเสียง RL ครับตามปกตินะครับ เราจะใช้แบบ สายตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้ HDMI นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น TV Box นะครับ ตัวนี้ครับ TV Box TV Box ก็คือจะรับสัญญาณจาก กล่องดิจิตอลเข้ามา แล้วก็แปลงออกเป็น VGA นะครับ หลักการก็มีแค่นี้นะครับ VGA ส่งไปที่ จอคอมพิวเตอร์นะครับ จอคอมตัวนี้นะครับ แรกนะครับเราจะต่อ TV Box นะเข้ากับไอ้ จอคอมพิวเตอร์นะ ตัวนี้เป็น VGA นะครับ ต่อสัญญาณเอาออกกันนะครับ output นะครับ ไปที่จอคอมพิวเตอร์นะครับ จอคอมตัวนี้นะครับ สายวิ่งไปจอคอม อันที่ 2นะครับ TV Box เขาก็จะมีสาย ตัวนี้แถมมานะครับ ซึ่งเป็นสายอะไรก็ไม่รู้นะผมก็จำไม่ได้ ตัวนี้เป็นแยกออกมาครับ มันจะมีสัญญาณภาพและเสียงออกมานะครับ ต้องแถมมากับ TV Box อยู่แล้วนะครับ แปลงออกมานะครับ เป็นวิดีโอ เสียง RL นะครับ เราจะต่อเข้ากับ ของทีวีดิจิตอลนะครับ ทีวีดิจิตอลตามสีเลย ขาว แดง เหลืองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อแผงอากาศเข้ากับทีวีดิจิตอลนะครับ ที่เป็นแผงอากาศนะครับ เข้ากับทีวีดิจิตอลนะครับ แล้วก็ ปล่อยไฟเลี้ยงครับ ไฟเลี้ยงกล่องทั้งสองกล่องนะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์มานะครับ ตัวนี้เป็น ไฟ กล่องทีวีดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟ ทีวี box นะครับ รอให้สัญญาณมาก่อนนะครับ สัญญาณทีวี box ไฟไม่เข้านะครับ ไฟมาเฉพาะทีวีดิจิตอลนะครับ เช็คปลั๊กก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีไฟมาแล้วครับปลั๊กหลวมนะครับ สัญญาณภาพก็ มาแล้วนะครับ สัญญาณภาพ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ตอนนี้แผงอากาศ เรายังไม่ได้หาคลื่นนะครับ แผงอากาศก็แสดงว่าใช้ได้ครับมีคลื่นนะครับ จาก EP ที่แล้วที่เราต่อนะครับ แสดงว่าเบิร์กนะครับ ผมเอาไปวางไว้ นู่นนะครับคุณผู้ชม ไว้ บนพื้นก็ยังมีคลื่นนะครับ วางไว้บนพื้นล้อยางรถนะครับ มีคลื่นนะครับ มีบ้างไม่มีบ้างเราต้องเอาขึ้นสูงนะครับแผงอากาศ นี่นะครับคุณผู้ชม ผมหาสัญญาณอากาศครับดูภาพนะครับ ภาพมันก็จะมาเป็นระยะระยะนะครับ เราไม่ได้ติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งมันก็จะมาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งตรงที่มีสัญญาณนะครับ ก็ลองจูนขึ้นใหม่นะครับ ลองดูครับว่าจะเจอกี่ช่องนะครับ จากที่เราต่อ แผงอากาศจากร้านขายของเก่านะครับ ต่อมาถึง EP ต่อมาก็จะเป็นการต่อจอคอมให้เป็นทีวีดิจิตอลนะครับ หรือผ่านกล่องต่างๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ มีคลื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการหาสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับ ให้เรากดปุ่ม Info นะครับ Info ที่รีโมทนะครับตรงนี้ รีโมทถ่านไม่ค่อยดีนะครับ ถ่านอ่อนครับ ครับ Info ขึ้นมาแล้วเราก็จะดูระดับของสัญญาณนะครับ ระดับของสัญญาณ Info นะครับ ไม่มีสัญญาณเลยนะครับ เราจะทำการติดตั้งนะครับ เพื่อให้ในระดับภาพที่สมบูรณ์นะครับ จะติดตั้งบนหลังคานะครับ ที่สูงนิดนึงนะครับ นะครับสัญญาณให้คุณผู้ชมรอดูสัญญาณแทนผมนะครับผมจะ ขึ้นบนหลังคาติดตั้งนะครับ เอาสัญญาณที่ชัดที่สุดนะครับคุณผู้ชม
จุดนี้งดถวายของคาวแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ
เราจะทำการจูนอีกรอบนะเพื่อได้
คนก็เลยเอาเครื่องดื่ม
คุณภาพระดับสัญญาณที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ประเภทน้ำผลไม้ เอาขนมเอาอาหารหวาน
กดปุ่มเมนูนะครับ
มาบูชานอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องไหว้อื่นๆจำหน่ายครับไม่ว่าจะเป็นเทียนดอกกุหลาบสีดำผ้าสบายรักใบลายแล้วก็กระถางแล้วก็
ก็เลื่อน ไปที่ค้นหาสถานีนะครับค้นหาช่องสถานี
ราคาจำหน่ายมีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพันครับนอกจากนี้ก็ยังมีการทำวัตถุ
เลื่อนลงมาที่อัตโนมัตินะ ค้นหาอัตโนมัตินะครับ
ครูกายแก้วให้เช่าบูชานะคะราคาเริ่มต้น
แล้วก็กดปุ่ม
หลักร้อยจากแพงที่สุด
Enter นะครับ โอเคนะหรือโอเคนะครับ
ไปจนถึงหลักแสนบาท
กดปุ่มโอเคนะครับ
จากการสอบถามข้อมูลของผู้ดูแลพวงมาลัยบอกว่าที่
เลื่อนลงมาค้นหาอัตโนมัตินะครับแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ
ที่ใกล้ๆกับนะฮะ จังหวัดเชียงใหม่ติดป้ายข้อมูลเกี่ยวกับรูปปั้นครูกายแก้วแล้วก็เปิดจำหน่ายรูปหล่อครูกายแก้วให้เช่าบูชา
ตอนนี้รีโมท ฐานอ่อนนะครับ ครับ ก็ปล่อยให้มันหาสถานีอัตโนมัตินะครับ ก็จะพบช่องสัญญาณ สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ